คุณนอนไม่หลับมานานแค่ไหนแล้วคะ หรือใจคุณกำลังกระสับกระส่ายอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าชี้ค่ะ อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่คุณเครียด แต่มันกำลังบอกใบ้ถึงการยึดติดบางอย่างที่กำลังซ่อนอยู่ลึกๆในใจของคุณ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง ธรรมปัญญา คลังความรู้พุทธนะคะ คืนที่ผ่านมาคุณนอนหลับสนิทดีไหมคะ หรือเป็นอีกคืนหนึ่งที่คุณต้องพลิกตัวไปมาบนเตียง สมองวิ่งวุ่น คิดเรื่องนั้นทีเรื่องนี้ที จนสว่างคาตา หลายคนบอกว่านี่คืออาการของความเครียด ความกังวล หรืออาจจะเป็นปัญหาสุขภาพ ซึ่งก็เป็นความจริงส่วนหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเราลองมองให้ลึกลงไป ลึกกว่าชั้นของความคิด ลึกกว่าความรู้สึกที่ผิวเผิน เราอาจจะค้นพบความจริงที่น่าทึ่งอย่างหนึ่ง ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงค้นพบ และชี้ทางไว้เมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีมาแล้ว ความจริงข้อนั้นก็คือ ต้นตอของความกระสับกระส่าย ความทุกข์ที่ทำให้เรานอนไม่หลับ มันไม่ได้มาจากปัจจัยภายนอกเสมอไปค่ะ แต่มันเกิดจากกับดักที่มองไม่เห็นที่ซ่อนอยู่ในใจของเราเอง กับดักที่เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่น วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันว่า ไอ้เจ้าความยึดติดที่ว่านี้มันหน้าตาเป็นอย่างไร มันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในชีวิตประจำวันของเรา และมันก่อกวนการนอนหลับของเราได้อย่างไร เรื่องราวในวันนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อการนอนไม่หลับ และอาจจะมอบกุญแจสำคัญที่จะไขประตูไปสู่ความสงบที่คุณตามหามาทั้งชีวิตเลยก็ได้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ เราต้องย้อนกลับไปที่หลักคำสอนอันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเลยนะคะ นั่นก็คืออริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ หลายท่านคงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค พูดง่ายๆก็คือ ทุกข์ คือการยอมรับว่าปัญหาหรือความไม่สบายกายไม่สบายใจมันมีอยู่จริง ซึ่งในที่นี้ก็คืออาการนอนไม่หลับ ความกระวนกระวายใจของเรานั่นเองค่ะ สมุทัย คือการสืบหาสาเหตุของปัญหานั้น นิโรธ คือการรู้จักสภาวะที่ปัญหาดับไปแล้ว หรือเป้าหมายที่เราต้องการจะไปให้ถึง นั่นก็คือความสงบสุข การหลับอย่างเป็นสุข และมรรค คือหนทางหรือวิธีการปฏิบัติเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายนั้น คนส่วนใหญ่เวลานอนไม่หลับ มักจะข้ามไปหาวิธีการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุเลยค่ะ ไปหามรรคเลย เช่น หายานอนหลับมาทาน หาน้ำมันหอมระเหยมาจุด พยายามนั่งสมาธิแบบบังคับให้จิตนิ่ง ซึ่งบางครั้งก็ได้ผล แต่หลายครั้งมันก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาชั่วคราวเท่านั้น เพราะเรายังไม่ได้จัดการกับสมุทัย หรือต้นตอที่แท้จริงของมันเลย แล้วสมุทัยหรือสาเหตุแห่งทุกข์ที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบคืออะไรล่ะคำตอบนั้นมีเพียงคำเดียวสั้นๆแต่ลึกซึ้งอย่างยิ่งค่ะนั่นคือตัณหา ตัณหาในภาษาธรรมะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องความใคร่ทางเพศอย่างที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดกันนะคะ แต่ตัณหาหมายถึงความทะยานอยากหรือความปรารถนาอย่างรุนแรงที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของปุถุชนทุกคนมันคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันต้องได้สิ่งนั้นฉันต้องเป็นอย่างนี้ฉันไม่อยากให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นพระพุทธองค์ทรงจำแนกตัณหาหลักๆออกเป็นสามอย่างด้วยกันค่ะลองฟังดีๆนะคะแล้วลองสำรวจใจตัวเองดูว่ามีข้อไหนที่ตรงกับเราบ้าง หนึ่ง คือกามตัณหานี่คือความอยากในสิ่งที่ตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายได้สัมผัสพูดง่ายๆคือความอยากเสพสุขทางประสาทสัมผัสทั้งห้า อยากฟังเพลงเพราะๆอยากกินของอร่อยๆอยากอยู่ในบ้านสวยๆอยากมีคนรักที่น่าพอใจ ความอยากเหล่านี้มันทำให้ใจเราวิ่งพล่านไปข้างนอกตลอดเวลาเพื่อแสวงหาสิ่งที่จะมาเติมเต็มเมื่อยังไม่ได้ก็ดิ้นรนเมื่อได้มาแล้วก็กลัวว่าจะเสียไปใจมันจึงไม่เคยสงบนิ่งเลยสักครั้ง สอง คือภวะตัณหา ภวะแปลว่าความมีความเป็นภวะตัณหาจึงหมายถึงความอยากที่จะมีหรืออยากที่จะเป็นอยากรวยอยากเก่งอยากสวยอยากมีชื่อเสียงอยากเป็นที่ยอมรับอยากให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดีอยากให้ชีวิตของเราเป็นแบบที่เราวาดฝันไว้ ความอยากเป็นนี่แหละค่ะคือตัวการสำคัญที่สร้างแรงกดดันมหาศาลกับชีวิตเราแบกภาพลักษณ์ที่เราอยากจะเป็นเอาไว้บนบ่าตลอดเวลาแล้วมันก็หนักหนักจนวางไม่ลงแม้กระทั่งตอนที่เราล้มตัวลงนอนและสามคือวิภวะตัณหาข้อนี้จะตรงกันข้ามกับข้อที่แล้วค่ะ วิภวะแปลว่าความไม่มีความไม่เป็นวิภวะตัณหาจึงหมายถึงความอยากที่จะไม่มีหรือไม่เป็นพูดง่ายๆคือความไม่อยากความผลักไส ไม่อยากแก่ไม่อยากเจ็บไม่อยากจนไม่อยากล้มเหลวไม่อยากถูกตำหนิไม่อยากเจอปัญหาไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด เมื่อเรามีความอยากที่จะผลักไสสิ่งที่เราไม่ชอบใจเราก็จะเกิดความต่อต้านเกิดความขัดแย้งเกิดความเครียดขึ้นมาทันที ลองคิดดูสิคะในคืนที่คุณนอนไม่หลับในหัวของคุณมันเต็มไปด้วยตัณหาข้อไหนบ้าง บางทีอาจจะเป็นความคิดที่ว่า พรุ่งนี้ต้องเสนองานให้ผ่านให้ได้ นี่คือภวตัณหา ความอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ หรือความคิดที่ว่าทำไมเขาต้องพูดกับเราแบบนั้นด้วยนะ ไม่น่าเลย นี่คือวิภวตัณหา ความไม่อยากเจอกับคำพูด หรือสถานการณ์ที่ไม่น่าพอใจ หรือแม้กระทั่งความคิดที่ว่า อยากจะหลับเดี๋ยวนี้เลย ทำไมมันไม่หลับสักที นี่ก็เป็นตัณหาอย่างหนึ่งค่ะ คือความอยากให้เกิดสภาวะที่สบาย และไม่อยากอยู่ในสภาวะที่ทรมาน เห็นไหมคะว่า เจ้าตัณหาทั้งสามนี้ มันทำงานอยู่ในหัวของเราตลอดเวลา มันเหมือนคลื่นใต้น้ำที่คอยซัดสาดให้จิตใจของเราไม่เคยสงบนิ่ง และเมื่อตัณหาเหล่านี้มันผสานเข้ากับอีกสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังยิ่งกว่า นั่นก็คือ อุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น หายนะแห่งการนอนไม่หลับจึงบังเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์แบบค่ะ แล้วอุปาทานมันคืออะไรกันแน่ มันทำงานอย่างไร และมันเกี่ยวอะไรกับส่วนประกอบของชีวิตเรา พระพุทธเจ้าท่านทรงชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนเลยค่ะว่า สิ่งที่เรารวบรัดเรียกมันว่า ตัวฉันหรือของฉันนั้น แท้จริงแล้วมันเป็นเพียงการประชุมกันของส่วนประกอบห้าอย่างเท่านั้น ที่เรียกว่า ขันธ์ห้า ขันธ์แปลว่ากองหรือกลุ่ม ขันธ์ห้าก็คือกลุ่มของส่วนประกอบห้ากองที่มาประชุมกันชั่วคราว แล้วเราก็ไปหลงยึดว่ามันคือตัวเราของเรา การยึดมั่นในขันธ์ห้านี่แหละค่ะ ที่เรียกว่า อุปาทานขันธ์ห้า และนี่คือแก่นกลางของปัญหาทั้งหมด คือต้นตอของความทุกข์ที่ทำให้เราต้องกระสับกระส่ายจนนอนไม่หลับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น เราจะขอเล่าเรื่องราวของสตรีท่านหนึ่ง ที่เราจะสมมุติชื่อเธอว่าคุณแก้วนะคะ คุณแก้วเป็นผู้หญิงที่เก่งมากค่ะ เป็นหัวหน้างานที่ประสบความสำเร็จในบริษัทใหญ่ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่างที่สังคมบอกว่า นี่คือชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่คุณแก้วมีความลับอย่างหนึ่งที่เธอไม่เคยบอกใคร คือเธอทรมานจากอาการนอนไม่หลับเรื้อรัง มานานหลายปี ทุกคืน ทันทีที่หัวถึงหมอน สมองของคุณแก้วจะเริ่มทำงานหนักกว่าตอนกลางวันเสียอีก ภาพเรื่องงาน คำพูดของลูกน้อง แผนการในอนาคต ความกังวลเรื่องสุขภาพของพ่อแม่ มันจะประดังประเดเข้ามาในหัว เหมือนหนังที่ฉายซ้ำไปซ้ำมาไม่ยอมจบ เธอลองมาแล้วทุกวิธีค่ะ ทั้งกินยาคลายเครียด ฟังเสียงคลื่น ดื่มนมอุ่นๆ แต่ก็ทำได้แค่ช่วยให้เคลิ้มไปได้ชั่วครู่ แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับหัวใจที่เต้นระรัว แล้วก็ไม่สามารถข่มตาให้หลับลงได้อีกเลย ชีวิตของคุณแก้ว คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการที่คนคนหนึ่ง ตกเป็นทาสของอุปาทานขันธ์ห้าโดยไม่รู้ตัว เรามาเจาะลึกไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณแก้วไปยึดติดกับอะไรบ้าง กองที่หนึ่งเรียกว่ารูปขันธ์รูปก็คือทุกสิ่งที่เป็นวัตถุ เป็นสสาร จับต้องได้ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือร่างกายของเรานี่แหละค่ะ รวมถึงสิ่งของภายนอกทั้งหมดด้วย บ้าน รถ เสื้อผ้า เงินทอง คุณแก้วยึดติดในรูปขันธ์อย่างรุนแรง เธอกังวลกับร่างกายของเธอเสมอ ทำไมช่วงนี้ดูโทรมจัง ริ้วรอยก็เริ่มมาแล้ว ถ้าพักผ่อนไม่พอแบบนี้จะต้องป่วยหนักแน่ๆเลย ร่างกายนี้มันช่างอ่อนแอเสียจริง ทำไมมันไม่ยอมนอนพักผ่อนอย่างที่เราสั่งนะ เธอปฏิบัติต่อร่างกายเหมือนมันเป็นสมบัติล้ำค่าที่ต้องสมบูรณ์แบบตลอดเวลา เมื่อมันไม่เป็นดั่งใจ เช่นการที่มันไม่ยอมหลับ เธอก็จะทุกข์ร้อนกระวนกระวาย นอกจากร่างกายแล้ว เธอยังยึดติดกับรูปภายนอกอื่นๆด้วย เธอกังวลว่าบ้านจะต้องสะอาดเอี่ยม รถจะต้องไม่มีรอยขีดข่วน ทุกอย่างที่เป็นของฉันจะต้องดูดีอยู่เสมอ ความกังวลเหล่านี้มันกลายเป็นภาระที่มองไม่เห็นที่เธอต้องแบกเอาไว้แม้ในยามหลับตา กองที่สอง เวทนาขันธ์ เวทนาในที่นี้ไม่ได้หมายถึงความสงสารนะคะ แต่หมายถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้นเมื่อประสาทสัมผัสของเราไปกระทบกับสิ่งต่างๆ เวทนามีสามแบบหลักๆ คือ สุขเวทนา ความรู้สึกสุขสบาย พอใจ ทุกขเวทนา ความรู้สึกทุกข์ ไม่สบาย ไม่พอใจ และอทุกขมสุขเวทนา ความรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ปัญหาของคุณแก้วและของพวกเราส่วนใหญ่ คือการยึดติดในเวทนา เราจะวิ่งไล่ล่าสุขเวทนา และวิ่งหนีทุกขเวทนาอยู่ตลอดเวลา คุณแก้วจะรู้สึกดีมากเมื่อได้รับคำชมจากเจ้านาย สุขเวทนา เธอจะเอามันมาคิดซ้ำๆ ยิ้มกับตัวเอง แล้วก็อยากได้มันอีก ในทางกลับกัน เมื่อเธอถูกลูกน้องนินทาหรือทำงานผิดพลาด ทุกขเวทนา เธอจะรู้สึกแย่มากๆ แล้วก็จะพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก จิตใจของคุณแก้วจึงแกว่งไปมาระหว่างความอยากได้กับความไม่อยากเจอ มันเหมือนชิงช้าที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง ในตอนกลางคืน จิตที่คุ้นชินกับการแกว่งไปมาแบบนี้ มันจะสงบนิ่งได้อย่างไรล่ะคะ มันก็จะแกว่งของมันไปเรื่อยๆ คิดถึงเรื่องที่ทำให้สุข แล้วก็สลับไปคิดถึงเรื่องที่ทำให้ทุกข์ วนเวียนอยู่อย่างนั้น กองที่สาม สัญญาขันธ์ สัญญาในที่นี้หมายถึงความจำได้หมายรู้ มันคือคลังข้อมูลในสมองของเราที่เก็บทุกอย่างที่เราเคยเรียนรู้ เคยได้ยิน เคยได้เห็น มันคือสิ่งที่ทำให้เราจำได้ว่า นี่คือสีแดง นี่คือโต๊ะ คนนี้ชื่ออะไร เรื่องนั้นเคยเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สัญญายังรวมไปถึงการให้ป้ายหรือให้ความหมายกับสิ่งต่างๆด้วยค่ะ เช่น เราให้ป้ายว่าความสำเร็จคือสิ่งที่ดี และความล้มเหลวคือสิ่งที่เลวร้าย คุณแก้วตกเป็นทาสของสัญญาขันธ์อย่างหนักหน่วง ในตอนกลางคืน คลังข้อมูลในหัวของเธอจะเปิดทำงานอย่างเต็มที่ เธอนึกย้อนไปถึงความผิดพลาดในอดีต วันนั้นไม่น่าพูดแบบนั้นออกไปเลย โปรเจกต์นั้นถ้าทำอีกแบบคงจะดีกว่านี้ นี่คือการดึงเอาสัญญาในอดีตขึ้นมาทิ่มแทงตัวเองซ้ำๆ ในขณะเดียวกัน เธอก็เอาสัญญาที่เป็นป้ายความหมายต่างๆ มาสร้างความกังวลถึงอนาคต ถ้าเดือนหน้าทำยอดไม่ได้ตามเป้า ฉันจะกลายเป็นคนล้มเหลว ถ้าลูกสอบเข้าโรงเรียนดีๆไม่ได้ แปลว่าฉันเป็นแม่ที่แย่ เห็นไหมคะ ว่าสัญญาหรือความจำได้หมายรู้ เมื่อถูกอุปทานเข้าไปยึดมั่นถือนั่น มันจะกลายเป็นเครื่องมือชั้นดีในการสร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง โดยเฉพาะในความเงียบสงัดของยามค่ำคืน กองที่สี่ สังขารขันธ์ สังขารในที่นี้หมายถึงความคิดปรุงแต่ง มันคือส่วนที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เป็นตัวปรุงให้เกิดความคิดดี ความคิดชั่ว ความคิดที่เป็นกุศลหรืออกุศล มันคือเจตนา ความจงใจ ความมุ่งมั่น การวางแผน การตัดสิน การวิพากษ์วิจารณ์ พูดให้เห็นภาพง่ายๆ สังขารขันธ์ก็คือนักคิดหรือนักวางแผนที่อยู่ในหัวของเรานั่นเองค่ะ สำหรับคนเก่งและมีความรับผิดชอบสูงอย่างคุณแก้ว สังขารขันธ์ของเธอทำงานหนักมาก มันคือสิ่งที่ผลักดันให้เธอประสบความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็คือสิ่งที่ฆ่าเธอในตอนกลางคืน ทันทีที่เธอพยายามจะพักผ่อน เจ้านักวางแผนในหัวมันไม่ยอมหยุดค่ะ พรุ่งนี้ต้องโทรหาคนนั้น ต้องอีเมลเรื่องนี้ ต้องเตรียมตัวประชุมตอนบ่าย อ้อ แล้วก็อย่าลืมจ่ายค่าบัตรเครดิตด้วย มันคิด มันปรุงแต่ง มันวางแผนไปข้างหน้าไม่หยุดหย่อน มันคิดวนไปถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็คิดหาวิธีป้องกัน คิดหาทางแก้ คิดแล้วคิดอีกเป็นร้อยเป็นพันรอบ จิตที่ถูกความคิดปรุงแต่งลากจูงไปไม่หยุดหย่อนแบบนี้ มันจะหาความสงบเจอได้อย่างไร นี่คือเหตุผลที่หลายคนบอกว่า สมองมันไม่ยอมหยุดคิด จริงๆแล้วมันคือการทำงานของสังขารขันธ์ที่เราเข้าไปยึดมั่น จนแยกไม่ออกว่านั่นเป็นแค่ความคิดไม่ใช่ตัวเรา และกองสุดท้ายกองที่ห้า วิญญาณขันธ์ วิญญาณในทางพุทธศาสนาไม่ได้หมายถึงผีหรือดวงวิญญาณที่ล่องลอยนะคะ แต่หมายถึงความรู้แจ้งทางอายตนะ หรือตัวรับรู้ มันคือความสามารถในการรับรู้ ผ่านตา หู จมูก ลิ้น กายและใจ วิญญาณเป็นเหมือนจอภาพยนตร์ที่ว่างเปล่าค่ะ ส่วนรูป เวทนา สัญญา สังขาร ก็คือเนื้อเรื่องที่ถูกฉายขึ้นบนจอนั้น คุณแก้วยึดมั่นว่า วิญญาณหรือผู้รู้นี้คือตัวฉัน เมื่อมีภาพที่ไม่ดี รูปฉายขึ้นมา มีความรู้สึกแย่ๆ เวทนาเกิดขึ้น มีความทรงจำเลวร้าย สัญญา ผุดขึ้น มีความคิดปรุงแต่งที่วุ่นวาย สังขารเกิดขึ้น เธอก็จะรู้สึกว่า ฉันกำลังแย่ ฉันกำลังทุกข์ ฉันกำลังวุ่นวาย เธอเอาตัวตนเข้าไปพัวพันกับทุกสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตใจ โดยไม่เคยสังเกตเลยว่า จริงๆ แล้ว ตัววิญญาณหรือผู้รู้นั้น มันเป็นเพียงผู้ที่ทำหน้าที่รับรู้เฉยๆ มันไม่ได้เป็นเจ้าของความทุกข์เหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย ดังนั้น ทุกคืนของคุณแก้วจึงเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดในสนามรบแห่งจิตใจ รูปขันธ์บอกว่าร่างกายนี้ต้องลับ เวทนาขันธ์บอกว่าฉันไม่อยากรู้สึกกระสับกระส่ายแบบนี้ สัญญาขันธ์ขุดเอาเรื่องเก่าๆมาฉายซ้ำ สังขารขันธ์ก็วางแผนอนาคตไม่หยุด และวิญญาณขันธ์ก็รับเอาความวุ่นวายทั้งหมดนั้นมา แล้วก็สรุปเอาเองว่าฉันกำลังทุกข์ทรมาน นี่คือวงจรของอุปาทานขันธ์ห้าที่ทำให้เธอนอนไม่หลับ มันคือทุกข์ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งมีต้นตอมาจากสมุทัย คือตัณหาและความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านั่นเองค่ะ แล้วเรื่องราวของคุณแก้วดำเนินต่อไปอย่างไร เธอจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้หรือไม่ จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของคุณแก้ว ไม่ได้มาจากยาตัวใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือเทคนิคการนอนที่ซับซ้อนขึ้น แต่มาจากการที่เธอได้มีโอกาสฟังธรรมบรรยายเรื่องหนึ่งโดยบังเอิญ ธรรมบรรยายนั้นพูดถึงเรื่องขันธ์ห้า และพูดถึงประโยคสำคัญที่ว่า สิ่งใด สิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ในตอนแรก เธอก็ยังไม่เข้าใจถ่องแท้ แต่คืนนั้น ขณะที่เธอนอนไม่หลับเช่นเคย จิตของเธอกำลังวุ่นวายอยู่กับเรื่องงาน ทันใดนั้น ประโยคที่ได้ฟังก็แวบเข้ามาในหัว สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา เธอฉุกคิดขึ้นมาว่า อ๋อ ไอ้ความคิดเรื่องงานที่มันผุดขึ้นมาตอนนี้ มันก็เป็นแค่สิ่งที่เกิดขึ้นสินะ จากที่เคยพยายามสู้กับความคิด พยายามกดมันเอาไว้ หรือพยายามเปลี่ยนให้มันไปคิดเรื่องอื่น เธอตัดสินใจลองทำในสิ่งที่เธอไม่เคยทำมาก่อน นั่นคือการเฝ้าดูมันเฉยๆ เธอไม่ได้บอกว่าฉันกำลังคิดเรื่องงาน แต่เธอลองเปลี่ยนมุมมองใหม่เป็น อ๋อ มีความคิดเรื่องงานกำลังเกิดขึ้นในใจ เธอเฝ้าดูมันเหมือนคนยืนอยู่ริมถนน แล้วมองดูรถที่วิ่งผ่านไป มีรถคันที่ชื่อว่า ความกังวลเรื่องยอดขายแล่นผ่านเข้ามา เธอแค่รับรู้ว่ามันมา แล้วก็ไม่ได้กระโดดขึ้นรถคันนั้นด้วย เธอแค่ปล่อยให้มันแล่นผ่านไป สักพักรถคันใหม่ที่ชื่อว่า ความหงุดหงิดที่นอนไม่หลับก็แล่นเข้ามา เธอก็ทำเหมือนเดิม คือแค่รู้ว่ามันมา แล้วก็ปล่อยมันผ่านไป เธอเริ่มฝึกที่จะแยกผู้ดูออกจากสิ่งที่ถูกดู เธอเริ่มเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า ตัวเธอที่แท้จริง หรือสภาวะของผู้รู้ มันไม่ใช่ความคิด มันไม่ใช่ความรู้สึก มันไม่ใช่ความทรงจำ เธอเป็นเพียงพื้นที่ว่างๆ ที่คอยเฝ้าดูสิ่งเหล่านั้น เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไปตามกฎของธรรมชาติ นี่คือการค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของคุณแก้วค่ะ เธอค้นพบว่าการปล่อยวางที่แท้จริง มันไม่ใช่การทิ้งงาน ทิ้งความรับผิดชอบ หรือกลายเป็นคนไม่เอาไหน แต่การปล่อยวางคือการปล่อยวางความยึดมั่น ที่ว่าสิ่งเหล่านั้นคือตัวฉันหรือของฉันต่างหาก เธอไม่ได้หยุดคิด เพราะการคิดเป็นธรรมชาติของสังขารขันธ์ แต่เธอหยุดที่จะยึดว่าความคิดนั้นเป็นเรา เธอไม่ได้หยุดรู้สึก เพราะการรู้สึกเป็นธรรมชาติของเวทนาขันธ์ แต่เธอหยุดที่จะยึดว่าเราเป็นเจ้าของความรู้สึกนั้น คืนแล้วคืนเล่า คุณแก้วฝึกฝนการเป็นผู้ดูที่เป็นกลาง ในช่วงแรกๆ มันก็ยากค่ะ เผลอทีไรก็กระโดดขึ้นรถแห่งความคิดไปทุกที แต่เธอไม่ยอมแพ้ เมื่อไหร่ที่รู้ตัวว่าเผลอ เธอก็ค่อยๆ ดึงสติกลับมาอยู่ที่การเป็นผู้ดูใหม่ อย่างอ่อนโยน ไม่ตำหนิตัวเอง แล้วสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น เมื่อเธอหยุดสู้ หยุดต่อต้าน หยุดเข้าไปพัวพันกับความวุ่นวายในหัว ความวุ่นวายเหล่านั้น มันก็ค่อยๆ หมดแรงลงไปเอง เหมือนกองไฟที่เมื่อไม่มีใครคอยเติมเชื้อ มันก็ค่อยๆ มอดดับไป จิตใจของเธอที่เคยเหมือนทะเลคลั่ง ก็ค่อยๆ สงบนิ่งลง กลายเป็นผืนน้ำที่เรียบใส และในคืนหนึ่ง ท่ามกลางความสงบนั้น คุณแก้วก็พลอยหลับไป โดยที่เธอไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เธอหลับลึก หลับสนิท อย่างที่เธอไม่เคยได้สัมผัสมานานหลายสิบปี เธอตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ด้วยความรู้สึกสดชื่น ปลอดโปร่ง และเบาสบายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณแก้วยังคงเป็นผู้บริหารที่เก่งกาจเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือ ทัศนคติที่เธอมีต่อขันธ์ห้า เธอมองร่างกายเป็นเพียงบ้านชั่วคราวที่ต้องดูแลตามสมควร แต่ไม่ยึดติดว่ามันต้องสมบูรณ์แบบ เธอมองความรู้สึกสุขทุกข์เป็นเพียงแขกที่แวะมาเยี่ยม มาแล้วก็ไป ไม่ได้ให้ค่ามันมากไปกว่าที่เป็น เธอมองความคิดเป็นเพียงเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้าของจิตใจ ไม่วิ่งไล่ตามมันอีกต่อไป การนอนหลับอันแสนสุขจึงไม่ใช่เป้าหมายหลักของการปฏิบัติของคุณแก้วอีกต่อไปค่ะ แต่มันกลายเป็นผลพลอยได้ที่เกิดขึ้นเอง จากการที่เธอได้ค้นพบความสงบภายในที่แท้จริง จากการปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการของอุปาทานนั่นเอง ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวของคุณแก้วอาจจะเป็นเรื่องราวของใครหลายๆคนที่กำลังฟังอยู่ณที่นี้ อาการนอนไม่หลับ ความกระสับกระส่าย มันอาจไม่ใช่แค่ปัญหาสุขภาพกาย แต่มันอาจเป็นเสียงกระซิบ เป็นสัญญาณเตือนจากจิตใจที่ลึกที่สุดของเรา ว่าเรากำลังยึดติดกับอะไรบางอย่างแน่นเกินไปหรือเปล่า เรากำลังยึดติดกับภาพลักษณ์ของความสำเร็จอยู่หรือไม่ เรากำลังยึดติดกับความทรงจำในอดีตที่เจ็บปวดอยู่หรือไม่ เรากำลังยึดติดกับความกลัวในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงอยู่หรือไม่ หรือเรากำลังยึดติดแม้กระทั่งกับความพยายามที่จะปล่อยวางอยู่หรือเปล่า คืนนี้ก่อนที่คุณจะล้มตัวลงนอน ลองใช้เวลาสักครู่หนึ่ง ไม่ต้องพยายามทำใจให้สงบ ไม่ต้องพยายามไม่คิด แค่ลองเป็นผู้ดูที่ใจดี เฝ้ามองดูสิ่งที่เกิดขึ้นในใจของคุณ มองดูความคิดที่ผุดขึ้น มองดูความรู้สึกที่ปรากฏ มองดูมันเหมือนเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็จะดับไป คุณอาจจะค้นพบเหมือนที่คุณแก้วค้นพบได้ค่ะ ว่าความสงบที่คุณตามหา มันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ตรงนั้นมาตลอด ซ่อนอยู่หลังม่านของความยึดมั่นถือมั่น รอเพียงแค่คุณจะหันกลับมามอง และทำความรู้จักกับมันเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะคะ กำลังยึดติดกับอะไรที่ทำให้คุณต้องทนทุกข์อยู่ตอนนี้ ลองสำรวจใจตัวเองดูนะคะ คำตอบอาจจะทำให้ชีวิตของคุณเบาสบายขึ้นอย่างคาดไม่ถึง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องธรรมะปัญญาคลังความรู้พุทธของเราเอาไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ